ดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่ 5 เรียบร้อย ซึ่ง EP นี้เราก็จะหาประตูเป็นนรกกันเนาะ ใช่ EP นี้เราจะมาหาประตูเป็นนรกกัน ตามนั้นเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดไปตอนที่มันมืดเลยแล้วกันนะ เอาใช่ และเราก็จะทำการฟาร์มแท่งเบรไปด้วยในตัว เผื่อเวลาในคลิปนี้มันเหลือจะได้ไปจบมังกรเลย ไป โอเค อุ้ยเฮียเฮียเฮียตอนนี้ก็มืดไปที่เรียบร้อย ซึ่งผมก็ได้ไปคาบดาบเพชรมา เดี๋ยวเราจะไปทำการล่า Enderman กัน เมื่อกี้ระหว่างผมรอมืดผมไปล่า Blaze มา ได้ไฟมา10อันแล้ว ขาดอีก2อันแต่กลับมาก่อนอาหารหมด เกือบตายมาแล้ว ฝนตก Enderman กูอยู่ไหนก่อน Enderman มันจะเกิดให้กูไหมเนี่ยตอนฝนตกเนี่ย ดูทรงน่าจะไม่เกิดเฮียฝนตก Enderman มันจะเกิดได้ไงล่ะ ถูกไป creeper ฝนตก Enderman มันจะเกิดได้ไงโอ้ยไม่เป็นใจเอาสักเลยเกม Minecraft หนึ่งเช็คก่อน โอเคสีมองเท่งแล้ว ซึ่งเราจะทำการกลับมาเอาอาหารก่อนเนาะ เนื่องจากที่ผมไปล่าบีดมาเมื่อกี้ อาหารหมด อ้าว ถ้าทุกคนเห็นมุมบนซ้ายแล้วงงมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกให้ มันคือนี่ ผมเปิดแสดง frame rate ไว้ เนี่ยมุมบนซ้ายผมเปิดแสดง frame rate ไว้ ซึ่งก็ตามนั้นเลย แล้วเหมือนเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวไหนที่น่าจะเป็นประโยชน์ช่วยเราแลกของได้บ้าง อันนี้ไม่จำเป็น แล้วไอเนี่ย ไม่จำเป็น ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำการแลก pickaxe มาเพิ่ม เหล็ก2มา ทอสเอาไปไหม ไม่ต้องละไม่ต้องแล้วแหละ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปล่าเบสกันต่อเนาะ ไป ซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะตัดไปเยอะหน่อย แล้วก็อาจจะลงช้ามากเลย เวลาที่ผมอัดประมาณตอนนี้ก็จะเป็นประมาณบ่ายสองบ่ายสาม น่าจะใช่อะบ่ายสองบ่ายสามได้อยู่ เอามาไว้ก่อนกัน pickaxe แตก โอเค ได้มา42 อัน โอเคแยกครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม Blaze ต่อนะ ฟาร์ม Blaze ครับผม ผมกลัวว่า ตอนนี้เราก็ได้ ลูกตา Ender มันครบที่เรียบร้อยแล้ว 13 อันกับ อันนี้ชิ้นส่วน Blaze อีก 14 อัน ไป craft กันเลย แบม เรียบร้อย 13 อัน เฮ้ย เช้าแล้วอ่ะ กว่า Enderman จะเกิดแม่งอย่างนานเลย หาอย่างยากเลยตา Enderman ไอ้เหี้ย จะ drop ก็ไม่ drop ชุบ Enderman แม่งจะ drop ก็ไม่ drop เออรีบๆเช้าที่เดี๋ยวผมจะ มันเมื่อไหร่มันจะเช้าก็ไม่รู้ มาเราก็แค่รอมันเช้าแค่นั้นเลย รอเช้าครับผม รอเช้ารอเช้า เอ้ย มาเตรียมของให้พร้อมก่อน อันนี้เอาไป1กอง แล้วก็ตายเดอร์มา โอ้ยเหี้ยน้ำดีเลยจัด ไปไป เราจะเริ่มหากันที่ตรงสวนกลางหมู่บ้านเลยแล้วกันนะ ไป อ้าว อย่าบอกนะลงข้างล่างอ่ะ อย่าบอกนะแม่งลงข้างล่างอ่ะไอ้เหี้ย อย่าบอกนะ อยู่ใต้หมู่บ้านอ่ะ อย่าล้อกูเล่นนะ จะอยู่ใต้หมู่บ้านไงเนี่ย มีเสียงซอมบี้ด้วย เช็คเช็คเช็ค โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อุ้ยเหี้ย เอาจริงดิ จัดการนี่ก่อนเลย ทุบครับผม ไม่มีซอมบี้นะ ราดน้ำก่อนเลยอย่างแรก อุ้ยมีให้ด้วย1อัน เอาว่ะเอาว่ะ เรียบร้อย ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะสัตว์ ไอ้เหี้ยรองเท้ากูยังไม่มีเลยเนี่ย ธนูก็ไม่มี ไป มุ่งหน้าสู่นรก อยู่ไกลซะด้วย แป๊บนึงนะ โอ้โห 1 2 3โอเค โห เดี๋ยวเราต้อง เราจะไม่มองหน้า Enderman นะ เพื่อความปลอดภัย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โว้ ตีตีตีเหี้ย เฮ้ย โอ้ย ปั้น ตายตายมึงตาย ตายเรียบร้อย แฮปปี้ครับ โอเคเรียบร้อยครับผม เออ ต่อบล็อก ต่อบล็อกก่อน เออเราได้ปกแล้วนี่หว่าเราจะเอาไข่มังกรกลับไปไหม ไม่ เฮ้ยเอากลับไปดีกว่า อ่ะโอเคได้แล้ว เรียบร้อยได้ไข่มังกรมาแล้ว วี่ จบแล้วไอ้เหี้ยกว่าจะจบกูตายไป10 กว่ารอบไอ้สัส อัดมาชั่วโมงกว่า ไป อัดมาชั่วโมงกว่าไอ้เหี้ย ก็ สำหรับ ซีรีส์นี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าเอ้ยไม่มี part หน้าแล้วไว้เจอกันใหม่ซีรีส์หน้าครับผม